สวัสดีค่ะ G-Net G gang ส้มค่ะ
มิวค่ะ แล้วตอนนี้พวกเราอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ
เพื่อตามล่าหาผู้โชคดีที่ใช้โทรศัพท์มือถือ G-Net ค่ะ ไปเลยแล้ว
ไปค่ะ สวัสดีค่ะ น้องคะ
ไม่เอา น้องเขากลัวเรานะคะใช้โทรศัพท์
ใช้โทรศัพท์
G-Net อยู่หรือเปล่าคะ
ไม่ได้ใช้ครับ
คนนั้น คนนั้น โทษนะคะ พี่ใช้โทรศัพท์มือถือ G-Net หรือเปล่าคะ
ครับผม
ก็ใช้รุ่นอะไรอยู่คะ
G212ครับผม
แล้วรุ่นนี้มันดียังไงคะ
โทรออกโทรเข้าก็รับได้ดีครับผม
ตอนนี้นะคะ เทคโนโลยี G-Net ของเราเนี่ยนะคะ สามารถพัฒนาให้อัพ memory ได้สูงถึง8 กิกเลยนะคะพี่สำหรับของรางวัลที่ผู้โชคดีของเราได้รับนะคะ
ค่ะ
คือเสื้อค่ะ
บลูทูธค่ะ
รวมเป็นมูลค่ากว่า 2,500 บาทค่ะเย้
เย้ แล้วเราจะไปตามหาผู้โชคดีที่ใช้โทรศัพท์มือถือ G-Net ทั่วประเทศกันค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ